สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องผู้บ่าวไทบ้านนะครับ บ่าวข้าวเหนียวชาแนลครับผม คลิปนี้พาทุกคนมาเลี้ยงควายเหมือนเดิมนะครับ ตอนเย็นๆ ครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 28 เดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะครับ กับบรรยากาศเย็นสบายนะครับ วันนี้ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้านะครับ 17 นาฬิกา 40 นาทีนะครับ ตอนนี้เรายังอยู่กับน้องควายเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่กลับนะครับ 18 นาฬิกานะครับ ผมถึงจะพาลูกๆ กลับเข้าคอกนะครับ วันนี้ก็มาเหมือนเดิมครับ วันนี้มีเจ้าตัวเล็กมาด้วยเป็นเพื่อน เจ้าตัวเล็กมาสองตัวนะครับ ปกติเมื่อวานนี้มาห้านะครับ วันนี้มาสองนะครับ อีกสามตัวขี้เกียจนะครับ ส่วนเจ้าตัวใหญ่มาสองสามตัวนะครับ วันนี้ไม่มาสองนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศสดๆ ให้ทุกคนได้ชมนะครับ ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าตรงนั้นนะครับ นั่นก็ทิศตะวันตกนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเมียนะครับ เป็นลูกสาวนะครับ เป็นลูกสาว มีลูกหนึ่งตัวแล้วนะครับ อันนี้เป็นเจ้าตัวเล็กนะครับ ตัวผู้นะครับ เจ้าตัวเล็กนิสัยดีมากนะครับ อันนี้ตัวนี้จะเป็นพ่อพันธุ์นะครับ เป็นพี่ชายเขานะครับ เป็นพ่อพันธุ์นะครับ ส่วนตัวนั้นก็คือแม่ ตัวแม่นะครับ ตัวแก่ที่สุด เป็นเจ้าฝูงนะครับ เป็นหัวหน้าฝูงนะครับ เป็นหัวหน้าฝูง เป็นตัวที่แก่ที่สุดนะครับ แต่ถ้าเทียบกับความแข็งแรงนะครับ สู้ตัวนั้นไม่ได้นะครับ ตัวนั้นเป็นลูกของนางนะครับ นางจะมีความแข็งแรงกว่านะครับ เคยประลองฝีมือกันแล้ว ปะทะกันแล้วนะครับ ชนกันเรียบร้อยแล้วนะครับ สู้ลูกไม่ได้นะครับ เพราะว่าลูกยังแข็งแรงกว่านะครับ แม่ก็อายุเยอะแล้วนะครับ เป็นวัฏจักรนะครับ เป็นธรรมดาของสัตว์เลี้ยงนะครับ ใครมันก็ต้องการ ต่างก็ต้องการเป็นจ่าฝูงเนาะนะครับ เมื่อเวลาเปลี่ยนไปนะครับ เราเคยเป็นจ่าฝูง แต่เมื่อเราอายุมากขึ้นนะครับ มันก็ต้องเปลี่ยนไปตามเวลานะครับ ก็จะเลี้ยงประมาณนี้นะครับ ทุกวัน ปกติถ้าเป็นพี่ชายผมมาเลี้ยงนะครับ เขาก็จะเอาเข้าคอกแล้วนะครับ แต่ถ้าผมเลี้ยง ผมจะเลี้ยงจนค่ำนะครับ จนมืดเลยนะครับ เพราะว่ากลางวันแดดจะร้อนมากนะครับ แดดร้อนจริงๆ นะครับ 30 กว่าองศานะครับ 36 37 องศานะครับ มันอบอ้าวนะครับ ควายก็จะกินหญ้าไม่ได้นะครับ ควายก็จะกินหญ้าได้ประมาณ 16 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ ควายจะเริ่มนิ่งแล้วนะครับ เริ่มกินหญ้า ถ้าเราเอาเข้าเร็ว ควายก็ไม่อิ่มนะครับ ยิ่งตอนนี้เป็นหน้าแล้งนะครับ เป็นหน้าร้อน หญ้าก็ไม่ค่อยมีนะครับ ถ้าเป็นหน้าฝนนะครับ หญ้าเยอะไม่เป็นไร เอาเข้าตั้งแต่ 4 โมงเย็นก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าหญ้าเยอะครับ ควายกินได้ทุกที่ แต่ตอนนี้เป็นหน้าร้อน หน้าแล้ง หญ้าก็จะหายากนิดนึงนะครับ ต้องมีแหล่งเฉพาะตรงนี้นะครับ แถวนี้ก็จะมีตรงนี้ แล้วก็อีกตรงที่หนึ่งไกลอยู่ฝั่งนาผมเองนะครับ สวยงามนะครับ บรรยากาศสวยงามครับ ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ยามเย็นนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ บรรยากาศ ท้องฟ้าก็สวยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใช้แอปอะไรนะครับ เป็นกล้องสดเลยนะครับ เป็นกล้องสดจากโทรศัพท์นะครับ ตอนนี้ผมจะมีควายอยู่สี่ตัวนะครับ มีน้องควายอยู่สี่ตัว ก็จะสลับกับสับเปลี่ยนกันนะครับ ระหว่างมาทางนี้กับอีกทางหนึ่งนะครับ จะมีสองที่นะครับ แก่แล้วนะครับ ดูจากเขานางนะครับ เขานาง อันนี้หมดแล้วครับ ผุหมดแล้ว นางถือว่านางกินหญ้าดีนะครับ เพียรตัวเองนี่ดีมากนะครับ เวลากลับก็ต้องกลับทางโน้นนะครับ ทางดวงอาทิตย์เนาะนะครับ กลับทางดวงอาทิตย์แล้วก็ไปขึ้นถนน แล้วก็โค้งไปทางโน้นนะครับ โค้งไปแล้วก็ไปทางโน้นนะครับ ข้ามน้ำไปทางโน้น ไกลมากนะครับ ถ้าจริงๆ แล้วก็น่าจะประมาณ 2 กิโลได้นะครับ 2 กิโลเมตรได้นะครับ เพราะว่าทางมันโค้งนะครับ ถ้าเราลัดเลาะไปทางนี้มันก็ไม่ไกลนะครับ ถ้าลัดเลาะไปทางนี้นะครับ แต่มันไม่มีทางนะครับ เพราะว่าเขาล้อมรั้วไว้นะครับ มันจะมีทางลงที่เดียวตรงนั้นนะครับ ควายผมตัวนี้เขาจะไม่ชอบน้องหมานะครับ ตัวแก่นี่ไม่ชอบน้องหมานะครับ นี่ครับ นี่ควายตัวนี้เขาจะไม่ชอบหมานะครับ ไม่ว่าจะหมาตัวเองหรือหมาคนอื่นนะครับ นางจะไม่ชอบ ไม่ชอบให้เข้าใกล้นะครับ นางจะแบบชนนะครับ นางไม่ชอบ แต่มันก็เป็นบางอารมณ์อยู่ บางครั้งนางก็ได้อยู่ประมาณนี้นะครับ นางสวยอยู่นะ ทำให้ผม ตอนผมเริ่มต้น YouTube ใหม่ๆ นะครับ นางทำคอนเทนต์ให้ผมเยอะเลยนะครับ สำหรับตัวนี้เนาะ แต่ก็สวยนะ ให้ลูกสวยด้วยนะ นางให้ลูกสวยงามนะครับ จนคนมาดูว่า โอ้ เขาเห็นลูกที่ขายให้คนอื่นเนาะ เขามาดูว่า เออ แม่พันธุ์เป็นยังไง ทำไมลูกสวยจัง ประมาณนี้นะครับ เขามาดูแล้ว โอ้ ตอนหน้าฝนนะ หน้าฝนมันจะต่างกันกับตอนนี้นะครับ สำหรับควายตัวนี้ครับ คือฤดูฝนเนี่ยนางจะอ้วนมากนะครับ อ้วนมากเลยนะ จะอ้วนแล้วก็แบบว่าท้องนี่ใหญ่เลยนะครับ เพราะว่านางกินหญ้าเก่ง กินแป๊บเดียวนางก็จะอิ่มนะครับ เพราะว่านางรู้สึกว่านางจะเพียรตัวเองได้ดีมากนะครับ ขนาดหน้าแล้งนะ ขนาดอย่างนี้นะครับ นางก็ยังพยายามกินให้ตัวเองไม่ผอมนะครับ ตอนเช้าก็จะผอมอยู่นะครับ แต่พอกลับถึงคอกนางก็จะอ้วนปกติ เพราะว่าตอนไปนางก็ต้องลงน้ำกินน้ำนะครับ นางก็จะอ้วนกลับมาเหมือนเดิมนะครับ แต่ไม่เท่าหน้าฝนนะครับ ส่วนตัวนั้นอ้วนแน่ อ้วนตลอดเวลานะครับ แต่นางไม่ได้เป็นหมันนะ ตัวนั้นน่ะนางจะอ้วนตลอดเลยนะครับ เหมือนกับถ้าคนมองมา ถ้าคนไม่รู้ก็จะว่านางเป็นหมันนะครับ ตัวนั้นนะครับ แต่นางไม่ได้เป็นนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวผู้นะครับ ก็จะกินหญ้า ถามว่าดีไหม ถามว่าก็กินตามสไตล์เหมือนผู้ชายแหละเนาะ ก็ไม่ได้กินดีเหมือนตัวเมียนะครับ แต่ก็โอเคอยู่ ไม่ได้บอกว่าอันนี้ไม่กิน อันนั้นไม่กิน ไม่ใช่นะครับ ก็กินเหมือนกันนะครับ แต่ก็จะไม่เหมือนตัวเมียนะครับ แต่เขาก็อ้วนนะ เขาก็ไม่ได้ผอมนะ ควายผมทุกตัวนะครับ ไม่ได้มียาบำรุงเด้ ผมไม่ได้ใช้ยาบำรุง ไม่ได้มีอาหารเสริมนะครับ ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ คือเลี้ยงธรรมชาติล้วนๆนะครับ ให้กินแต่หญ้ากับฟางเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีอาหารเสริม บางคนบางเจ้าเขาก็จะมีอาหารเม็ดด้วยประมาณนี้เนาะ แล้วก็มีอะไรนะ เกลือร่งเกลือแร่ให้เขาได้เลีย ควายผม เขาเหมือนเขาไม่เคย เอามาซื้อมาให้ลองอยู่ เนี่ย กิน <laughs> เดินมาหาเราตลอดนะครับ ควายตัวนี้นั้น เขาจะชอบหยอกนะครับ เหมือนว่าเขาไม่เคยกินนะเนาะครับเนาะ เอามาให้กินแล้วเขาก็ทำให้มันแตกนะครับ ทำแตกทำทิ้งไว้เฉยๆนะครับ เขาไม่เลีย ตัวนี้ไม่เลีย ตัวนั้นก็ไม่เลีย แล้วก็ตัวผู้ก็จะไม่เลีย แต่ตัวแม่ใหญ่ตัวนั้นอะเลียอยู่นะครับ เพราะว่านางเคยตั้งแต่เด็กนางเคยอยู่ นางเคยอยู่นะครับ แต่สามตัวนี้ไม่เลยนะครับ มีแต่ทำให้แตกเฉยๆ เหยียบทิ้งเฉยๆนะครับ เกลือแร่นะครับ แล้วก็พวกรำพวกอะไรพวกนี้นะครับ ที่ส่วนใหญ่เขาจะมีให้ใช่ไหม ก่อนเข้าคอกนี่ครับเขาจะมีรำผสมรำให้กินเนาะ ให้กิน แต่ควายผมไม่กินเด้ <laughs> ไม่ได้ให้นะครับ ไม่ได้ให้กินนะครับ แต่นางก็ไม่ได้ผอมเด้อ ดูนะครับ ผมจะให้ดู บอกเลยครับว่านางไม่ได้ผอมนะ ถ้าคนมาดู อุ้ย เป็นหมันหรือเปล่าประมาณนี้เนาะ ดูนะครับ เนาะ จุปุเลยนะครับ ตัวนี้อ้วนมากนะครับ หมาสองตัวก็เดินตามดีๆ นะครับ บางครั้งนางก็จะดึงเชือกเด้ ดึงเชือกควายไว้นะครับ <laughs> ตัวนี้แหละครับ ดึงเชือกไว้แล้วครับ ดึงไว้เลย ควายเดินนางก็ดึงไว้นะครับ ก็ดีอยู่เนาะ ก็มันก็มีความฉลาดหลายๆ อย่างนะครับ หมากับควายเลี้ยงไว้ด้วยกัน เวลานั้นเขาก็จะมาอยู่ด้วยกันนะครับ แต่เจ้าตัวเล็กเนี่ยกลางคืนไม่รู้ว่านอนที่ไหนนะครับ แต่พวกตัวใหญ่กลางคืนก็จะมีสองตัวไปนอนเฝ้าควายนะครับ ที่คอกควาย เขาจะกระจายกำลังกันนอนนะครับ เพราะว่าที่บ้านผม <laughs> มันมีสุนัขทั้งหมด 11 ตัวนะครับ ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ อย่าลืมนะครับ ทุกคนเข้ามาแล้วก็ฝากด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะครับ กด Subscribe ช่องผู้บ่าวไทบ้าน บ่าวข้าวเหนียวนะครับ ผู้บ่าวไทบ้าน บ่าวพี นี่คนเดียวกันด้วยครับ ด้วยคนเดียวกัน ช่องเดียวกันนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วครับ คุ้นๆ มาสั่นเนาะ ผมจะวงเล็บให้อยู่นะครับ ว่าบ่าวข้าวเหนียวนะครับ ถึงเปลี่ยนข้างหน้าเป็นชื่อใหม่ แต่ข้างหลังก็เป็นบ่าวข้าวเหนียวเหมือนเดิมนะครับ คนเดิมนะครับ คนเดิม คนเดิม ช่องเดิมนะครับ อันนี้คือช่องหลักนะครับ ส่วนช่องรองก็จะมีอยู่นะครับ หนุ่มลืออำนาจ บ่าวอำนาจ ลืออำนาจชาแนล ประมาณนี้นะครับ มาชมดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้านะครับ เป็นสีทองสวยงามมากนะครับ อันนี้ดวงอาทิตย์จะลงเด้ครับ ไม่ใช่จะขึ้นเด้ครับ ดวงอาทิตย์จะลง ท้องฟ้าจะประมาณนี้นะครับ สวยงามนะครับ เหลืองดั่งทองเลยนะครับ สวยงามเหลืองดั่งทองนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นเขา เจ้าของนา เจ้าของที่เขาจะไถนานะครับ ข้างหน้า มีการไถนานะครับ ตอนนี้พวกนางก็จะพากันหันหน้าทางกลับแล้วนะครับ หันหน้ากลับแล้วนะครับ ถึงเวลานะครับ นางก็จะเริ่มข้ามคันนาไปแล้วนะครับ เริ่มข้ามไปแล้ว ไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ ถึงเวลาผมไม่ได้ไล่เด้นะครับ พวกนางก็จะข้ามไปเองนะครับ แต่ถ้าข้ามไปแล้วถ้าไม่ไล่ นางก็จะอยู่จนมืดจนมองไม่เห็นนะครับ ก็ต้องถึงเวลา ถ้ามันมืดเรามองไม่เห็นเราก็ต้องไล่นะครับ แต่ถ้าให้กลับ กลับเองครับ แต่จะเป็นเวลาที่แบบว่ามืดมากนะครับ อาจจะเป็นทุ่มหนึ่งก็ได้ เห็นไหมครับ นางเริ่มดึงเชือกแล้ว ตัวเล็กๆ นี่ครับ เริ่มแล้วนะ เห็นเชือกแล้วนะครับ นั่นๆ เริ่มแล้วนะครับ <laughs> นี่นะครับ นางก็เริ่มไปแล้ว ผมก็จะเริ่มไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ถึงเวลาแล้วลูกไป กลับนะลูกนะ กลับแล้ว พรุ่งนี้เขามากินใหม่ลูก พรุ่งนี้ก็วันที่ 1 แล้วนะครับ 1 มีนาคมแล้วนะครับ ทุกคน วันนี้วันสุดท้ายของเดือนแล้ว 28 กุมภาพันธ์ 2568 แล้วนะครับ เวลาผ่านไปเร็วมากนะครับ แป๊บเดียวก็เดือนที่ 2 ก็หมดแล้วนะครับ เดินทางลูก ค่ำแล้ว กว่าจะถึงคอกถึงที่นะครับ อากาศอบอ้าวมากนะครับ ครับ นางก็รู้นะครับ ว่าจะพากันกลับตอนไหนกลับทางไหนนะครับ <laughs> นางไปนางกลัวนะครับ กลัวตัวนั้นนะครับ ไปเดินเดินลูก ไป ค่ำแล้วนะ ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว สัตว์เลี้ยงเวลาเราพูดกับเขาดีๆ เขาก็จะเชื่อฟังเรานะครับ แต่ถ้าเราร้ายกับเขา เขาก็จะร้ายกับเราเด้ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ ถ้าเราโมโหร้ายกับเขา เขาก็จะโมโหร้ายกับเรานะครับ เราต้องพยายามพูดดีๆกับเขา มันเป็นอะไรที่ไม่ได้เรื่องยากนะครับ สำหรับการเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย สิ่งสำคัญถ้าเราจะทำอาชีพเกี่ยวกับเกษตรนะครับ เกี่ยวกับพวกนี้นะครับ เราต้องมีเวลานะครับ หนึ่งคือเวลาสำคัญที่สุดนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีเวลาแต่อยากทำไม่ได้นะครับ มีเงินแต่ไม่มีเวลาก็ทำไม่ได้นะครับ อาชีพนี้ ที่สำคัญต้องมีเวลานะครับ มีเวลาให้กับสัตว์เลี้ยง มีเวลาให้กับหลายๆอย่างนะครับ เพราะว่าบางที่เขาเลี้ยงเป็นฟาร์มเนี่ย เขาจะไม่มีที่มาปล่อยเลี้ยงเหมือนผมเด้ เขาจะเป็นที่แบบว่าปลูกหญ้าประมาณนี้เนาะ ปลูกหญ้าปลูกอะไรก็ต้องมีเวลาเกี่ยวหญ้าให้เขานะครับ ทำเป็นฟาร์มนะครับ ทำเป็นฟาร์มเนี่ยผมว่ามันทรมานสัตว์มากเลยนะ <laughs> เพราะส่วนใหญ่แล้วเขาก็ไม่ได้เอาออกจากคอกประมาณนี้นะครับ เป็นฟาร์มเนี่ยเป็นโรงเรือนเนาะ ไม่ได้ปล่อยนะครับ ไม่ได้ปล่อย ถ้าใครมีแบบว่ามีที่สัก 10-20 ไร่ แล้วก็เป็นระดับมหาเศรษฐีเนาะ ล้อมรั้วอ้อมไปเลยอย่างนี้นะ ปล่อยอย่างนี้ไม่มีปัญหานะครับ มีทั้งหญ้าปลูกเกี่ยวให้ด้วยประมาณนี้ก็โอเคไปนะครับ แต่ถ้าคนที่ไม่ได้มีที่ขนาดนั้นนะครับ มีแค่โรงเรือน แล้วก็มีสถานที่แค่ปลูกหญ้า เราแค่เกี่ยวให้ควายกิน เกี่ยวให้วัวกินแค่นี้นะครับ มันเป็นอะไรที่ทรมานสัตว์มากเลยนะ เพราะว่าปกติแล้วธรรมชาติของสัตว์นะครับ มันจะต้องเป็นการให้เขาเดินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัวเป็นควายนะครับ เขาก็ต้องเดิน ถ้าเราขังไว้บ่อยๆนะครับ ขังไว้ในคอกบ่อยๆนะครับ มันจะทำให้หนึ่ง แขนขาเขาจะอ่อนแรงเด้ เหมือนว่ากำลังขาเขาก็จะไม่มีนะครับ เหมือนกับคนนี่แหละนะครับ อยู่บ้านเฉยๆไม่ทำอะไร ไม่ได้ออกกำลังกาย มีแต่กินกับนอน กินกับนอน กินกับนอนนะครับ ร่างกายมันก็ มันอ้วนนะครับ แต่มันไม่แข็งแรงนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ ต้องให้มีเวลา แล้วก็ให้โอกาสพวกเขาได้เดิน ได้ออกกำลังกายนะครับ คือของผมนี่ทุกวันนะครับ ออกทุกวัน เดินทุกวัน ไปเดินทางลูกไป ไป ไปนะครับ พอถึงเวลาแล้วครับ เขาก็พากันไปละ ไปเร็วๆลูก ไปไป เดินทาง เดินทาง ไปไปอีหล่า อย่าเหยียบเชือกเจ้าของทีละ ไปล่ะไป ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว มันก็เพราะว่าเพิ่นอิ่มแล้วนะครับ เพิ่นอิ่มแล้วมันก็สิฮู้จักทางจริงนะครับ ถ้าอิ่มแล้วนะครับ ถ้าควายหรือวัวถ้าอิ่มนะครับ เขาก็จะไม่ให้ไล่ยากนะครับ เขาก็จะรู้เขาว่าเขาอิ่มแล้ว เขาก็จะเดินทางกลับเลยนะครับ เขาก็จะเดินไปของเขาเองนะครับ ไม่ได้ไล่ยาก วันไหนที่เขาไม่อิ่มนะครับ เขาก็จะให้เราไล่นะครับ ไล่ก็จะยากนิดนึงนะครับ แต่วันนี้เขาอิ่มนะครับ ไป เดินสิลูก ไป นางคัน นางอยากให้ผมเกาให้ นางอยากให้ผมเกาให้นะครับ ควายตัวนี้นางคล้ายๆกับว่า เวลาหน้าหนาวเนี่ยนางจะผิวแห้งหรือเปล่า แล้วก็นางก็เป็นแบบนี้นะครับ ทุกคน นางก็จะคัน ตัวอ้วนเนี่ยนะครับ <coughs> นางก็จะคันนะครับ แล้วนางก็จะให้ผมเกาให้ ไปเดินอีหล่าไป ไปยัง แล้วถ้าไม่เกานางก็ไม่เดินนะครับ ต้องเกาให้นางนะครับ ไปทางนี้ลูก ไป เร็วๆ มาเดินมาเร็ว มา มา นางคันนะครับ ถ้าไม่เกาให้นางก็ไม่เดินประมาณนี้ ไปเดิน เราก็จะเดินไปทางโน้นนะครับ ทางโน้น เราก็จะขึ้นถนนแล้วก็ไปทางโน้น แล้วก็กลับมาทางนี้เหมือนเดิมนะครับ กลับมาทางนี้ ไปเดินลูก ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่อีหล่า มื้ออื่นค่อยมากินใหม่เด้อ อันนี้ยังไม่ได้กินน้ำนะครับ ถ้ากินน้ำเข้าไปนางก็จะอ้วนกว่านี้นะครับ ไปเดิน เดิน เดิน มา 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 มาเร็ว มาเร็ว ดูนางเดินนะครับ นางอ้วนมากนะครับ เดินจุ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 เลยนะครับ ไปเดินอีหล่าเดิน ไปพาแม่ไป พาแม่กลับบ้านลูก แม่มันพากลับแล้วนะครับทุกคน <laughs> อ้วนมากนะครับตัวนี้ นะครับ ก็มาถึงถนนแล้ว ถึงถนนแล้วนะครับ ไปไปไปเดิน ถึงถนนแล้วนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ เราก็จะเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาลงไปนะครับ เราจะไม่ได้เข้าในหมู่บ้านนะครับ อันนี้คือทางไปหมู่บ้านผมนะครับ ทางนี้ ประมาณกิโลครึ่งนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาลงมาทางนี้นะครับ เพื่อจะไปที่นานะครับ ไปเดินเดิน นี่คือเขาอิ่มแล้วนะครับ เขาอิ่มแล้วเขาก็จะเดินกันไปแบบนี้นะครับ โดยที่ไม่สนใจอะไรนะครับ คือกลับก็คือกลับนะครับ ไม่ได้แวะที่ไหนนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ พวกนางก็จะตรงลงไปโน่นนะครับ มันจะเป็นคลองนะครับ เป็นคลองลงไปนะครับ ไม่ได้ไปตามทางนี้นะครับ จะเป็นคลองลงไปเพื่อที่จะลงไปลำห้วยนะครับ เพื่อจะข้ามห้วยไปนะครับ ก็จะเดินลงไปโน่นนะครับ นะครับ ลงไป ก็จะฝุ่นเยอะนะครับ หน้าน้ำท่วมแถวนี้ก็น้ำเต็มเลยนะครับ น้ำเต็มเลยนะครับ ถ้าหน้าน้ำนะครับ เป็นหน้าฝนนะครับ น้ำจะท่วมเต็มเลย ล้นเป็นทะเลเลยนะครับ แถวนี้ แต่ตอนนี้คือหน้าแล้งแล้ว น้ำจะไม่มี น้ำจะอยู่เฉพาะในลำห้วยนะครับ มาถึงตรงนี้ก็มาถึงลำห้วยแล้วนะครับ มาผมข้ามไปแล้วนะครับ นะครับทุกคน น้ำจะไม่ลึกนะครับ ไม่ถึงเข่านะครับ แต่ถ้าหน้าฝนเนี่ยเป็นทะเลเลยนะครับ เราก็จะอาศัยนอนแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าอากาศร้อนนะครับ เพิ่นก็สิใช้เวลานอนน้ำนะครับ นอนแช่น้ำประมาณ 10 นาทีพุ้นเด้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นแล้วทุกคน นี่ เพิ่นก็สิอ้วนได้บัดนี้ครับ เพราะว่าเพิ่นกินน้ำอิ่มเนาะ มาเร็วลูกๆ มา ทีมงานผมก็สิข้ามน้ำคือกัน มาเร็วมา เพิ่นก็ย่างข้าม ลอยข้ามคือกันนะครับ หมาน้อยก็ได้ พุ้นนะครับ เพิ่นจะพาลูกเพิ่นกลับแล้วพุ้น เพิ่นเอกยิ้มเองเป่งนะครับบัดนี้ มาอีหล่ามา มาเร็ว มาเร็ว <laughs> น้อยๆ นี่ <laughs> หยอกกันดีครับ ไป ข้ามน้ำ ข้ามน้ำเร็ว <laughs> ไปเร็ว เร็ว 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 มา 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 เร็วเข้าลูก เร็วเข้า ไปเร็ว เร็ว เร็ว แม่ไปแล้ว <laughs> นี่ครับ ขึ้นจากน้ำมาแล้ว อิ่มเบิดทุกตัวครับ บัดอ้วนท้วนสมบูรณ์ อิ่มแล้วนะครับ เพื่อจะเข้าคอก พุ้นครับ นี่ครับ ก็มาถึงคอกแล้วเด้อครับ หน้าคอกข้างหน้าแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับทุกคน <laughs> มานี่ไม่ไปเลยวันนี้ วันนี้ตัวนี้ไม่ไป ปกตินางจะไปเป็นเพื่อนตลอดเลย <laughs> ไป ไปเดิน เข้าคอก เข้าคอก ไป ไปละ ไปเข้าคอกไป คอก คอกเลย เข้าคอกเลย นี่นะครับ ก็ได้เวลาแล้วนะครับ ได้เวลาเข้าคอกแล้ว ไป เข้าคอกเลยไป นี่ครับทุกคน เข้าคอกแล้ว พอแล้วลูก ครับผม แล้วเราก็มาถึงคอกแล้วนะครับ เราเข้าคอกเรียบร้อยแล้ว ก็จะผูกทุกตัวนะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ฝากช่องผู้บ่าวไทบ้าน บ่าวข้าวเหนียวไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ เจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ